คือมันมีแต่สิ่งไม่มีชีวิตเลย นะมันมีแต่สิ่งไม่มีชีวิตเลย
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เดี๋ยวเอาตรงนี้ไปตัดได้ค่ะ
มันมีแต่สิ่งไม่มีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะแบบ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางสายอาจารย์แล้วกันก็คือศิลปะการแสดงนะคะนั่นก็คือเรื่อง The Greatest Showman ตัวละครหลักเนี่ย พีที บานัมเนี่ยก็เริ่มมาจากบุคคลที่ไม่ได้มีอะไรเลยดีกว่านะคะเป็นแบบ คุณพ่อก็เป็นคนตัดเสื้อผ้าปกติธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะก็ตระเวนตามตัดไปตามบ้านหรือตามห้างร้านต่างๆก็มีฐานะที่พอมีพอกินนะคะแต่ว่าความใฝ่ฝันของพีทีบานัมเนี่ยก็คืออยากที่จะมีเงินเยอะๆอยากที่จะทำโชว์ขึ้นมาแล้วก็หลงรักลูกสาวเศรษฐีหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไปขอลูกสาวเศรษฐีแล้วก็มีลูกด้วยกัน2คน พีทีบานัมอยากทำพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับ ของหายากแล้วก็เปิดให้ทุกคนเข้าชมแล้วก็เก็บค่าเข้าชม ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ายุคอุตสาหกรรมมีโรงงานอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เงินก็ค่อนข้างหายากก็ไม่ค่อยมีใครมาเริ่มจุดเริ่มต้นว่า พอแล้วอะไรล่ะสิ่งมีชีวิตที่คนอยากจะดูอยากจะรู้อยากจะเห็นพอก็คิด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 จนนึกออกว่าตอนที่ไปติดต่อธนาคาร จะกู้เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเจอคนตัวแคระ ไปเจอสิ่งมีชีวิตนี่แหละไปเจอมนุษย์ต่างๆที่มีลักษณะผิดแปลกไป ไปเจอคนตัวแคระบ้างไปเจอคนที่มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงแต่เป็นผู้หญิงที่มีเคราเจอผู้ชายที่สูงเกิน2เมตรขึ้นไป3เมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะและที่สำคัญเลยก็หนึ่งในนั้นก็คือมีชาวไทยด้วยนั่นก็คือฝาแฝดอินกับจัน
อืม
ในเรื่องนี้ ก็จะมีตัวละครหลักๆนะคะที่เป็นคนไปอยู่ใน โรงละครนี้ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้ก็เปิดให้เข้าชมเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ของแปลกแต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตผู้คนก็ให้ความสนใจล้นหลามมากๆนะคะก็บัตรก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วก็ ช่วงเวลาที่เชิญทุกคนที่แปลกประหลาดเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นสมาชิกใน คณะละครสัตว์ พีทีบานัมก็ต้องมีคำกล่าวเพื่อไปพูดให้เกิดแรงบันดาลใจกับผู้คนเหล่านั้นที่ใช้ชีวิตแบบอายหรือว่าใช้ชีวิตด้วยความแบบแปลกทำให้ชีวิตของคนเหล่านี้ที่ทุกคนมองว่า น่ากลัว แปลกไปไม่อยากคบค้าสมาคมด้วยก็ เห็นว่าสำคัญมากยิ่งขึ้น เขาก็เหมือนแบบรักชีวิตตัวเองแล้วก็แบบรู้สึกว่าตัวเองดูมีคุณค่ามากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ครูก็ประทับใจด้วยในภาพยนตร์เรื่องนี้คือนอกจากเราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเราก็ไปมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น ได้ด้วย แสดงเสร็จเรียบร้อยก็โด่งดังเป็นพลุแตก นะคะพระราชินี น่าจะเป็นควีนอลิซาเบธในพระราชวังบักกิงแฮมก็เชิญไปอะไรต่างๆนานาจนไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตบานัมแล้วมันก็มีจุด ต่ำสุดของชีวิตเหมือนกันก็คือมีโรงละครไฟไหม้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นมิตรภาพที่ดีหรือว่าเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือกันในชาวคณะละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สิ่งที่เป็นข้อคิดเนาะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ประทับใจก็คือในเรื่องของการเคารพความแตกต่างของบุคคลอื่น อันนี้คือสิ่งที่ครูแบบดูแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราดูผ่านๆหนังเรื่องนี้เราก็จะรู้สึกว่าโหยเขาร้องเพลงเพราะมากเขาเก่งมากเลยอ่ะเขากายกรรมได้เก่งมาก จนเราลืมตัวเองไปเลยว่าเฮ้ยนี่เราเผลอชมคนอื่นอยู่นะ เราเคารพความเป็นเขาอยู่เราภูมิใจในความเป็นเขาอยู่ อันนี้คือสิ่งง่ายๆเลยกับเด็กในยุคใหม่นะคะหรือว่าใครก็ได้อะที่ยังรู้สึกว่าฉันชมคนอื่นได้น้อยมากฉันไม่รู้สึกภูมิใจกับอะไรเลยลองมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ดูก็ได้ค่ะแล้วเราจะรู้สึกว่า การเคารพในตัวบุคคลอื่นการเห็นความสามารถของบุคคลอื่นแล้วร่วมยินดีไปด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ น่าจะมีอยู่ในตัวของเราเพิ่มขึ้นนอกจากดูหนังเรื่องพอดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเก่งอะไรก็ให้เราภูมิใจในแบบนั้นเพราะว่าทุกคนไม่ได้เก่งเหมือนกันอันนี้อยากจะฝากถึงอาจารย์ถึงคุณพ่อคุณแม่ที่มีความมุ่งเน้นอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นอยากให้ลูกทำอย่างนี้ก็จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะบอกนะคะว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีความสามารถแล้วก็มีความชอบที่แตกต่างกันอันนี้ก็เป็นแง่คิดอีกฝั่งหนึ่งมุมหนึ่งของถ้าผู้ปกครองได้ชื่นได้ชมได้ดูนะคะก็อาจจะเป็นแบบที่อาจารย์บอกไปได้นะคะ
อืม
แน่นอนนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยครูมั่นใจว่าทุกคนมี Netflix ที่บ้านใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะก็เป็นแอนิเมชันนะคะเป็นอนิเมะของญี่ปุ่นนะคะชื่อเรื่องว่า Shaman King นะคะหรือว่าภาษาไทยเนี่ยชื่อราชันแห่งภูตนั่นเองค่ะ กลัว spoil จังเลยเนี่ย <laughs> ค่ะก็ Shaman King นะคะก็เป็นเรื่องราวนะของการต่อสู้ระหว่างผู้ใช้พลังวิญญาณนะคะที่เรียกว่าชาแมนนะคะโดยที่ชาแมนเนี่ยก็มีอยู่มากมายทั่วโลกเลยนะคะมีทุกสัญชาตินะแต่ว่าในเรื่องนี้ทุกคนก็พูดภาษาญี่ปุ่นกันหมดนะทุกคนนะแล้วก็ชาแมนแต่ละคนนะคะก็ล้วนมีเป้าหมายเนาะอยากเป็นราชันแห่งภูต ซึ่งเขาก็ใช้คำว่าเป็น Shaman King นั่นเองนะคะเพื่อจะได้ครอบครองพลังสุดยอดนะคะที่เรียกว่า Great Spirit นะคะคราวนี้เนี่ยGreat Spirit ช่วยอะไรได้นะคะก็คือช่วยให้ความฝันของ Shaman King เหล่านั้นเนี่ยเป็นจริงได้ นะคะโดยเขาก็เกิดการแข่งขัน Shaman Fight ขึ้นมานะคะเพื่อหาสุดยอดนะคะให้เป็น Shaman King ได้โดยที่เขาจะจัดขึ้นทุกๆ500ปีแล้วก็ Shaman Fight ในปีนี้ก็จัดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะคะตามในเรื่องนะคราวนี้เนี่ยตัวเอกนะคะของเราก็ชื่อว่าอาซากุระโยนะคะอาซากุระโยเนี่ยเป็นทายาทรุ่นล่าสุดนะคะของตระกูลอาซากุระ ซึ่งเป็นตระกูลที่เป็นชาแมนนะคะมาตั้งแต่ ยุคสมัยก่อนมายาวนานนะคะโด่งดังมากแล้วก็ เลยได้ส่งอาซากุระโยเนี่ยลงการแข่งขันนี้ด้วยนะคะ คือจริงๆเนี่ยอาซากุระโยเนี่ยเขามีเป้าหมายในชีวิตแค่ว่าเขาอยากมีชีวิตที่สุขสบายไร้ความกังวลไร้ความวุ่นวายนะคะเขาก็เลยอยากเป็นชาแมนคิงขึ้นมานะคะระหว่างทางอะค่ะอาซากุระโยเขาก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายเลยจากการแข่งขัน Shaman Fight ในแต่ละรอบนะคะ ก็ได้ทั้งแบบพบกับศัตรูที่เก่งมากมายนะคะเดี๋ยวก็จะเจอว่ามาจากประเทศไหนบ้างแล้วก็ในแต่ละประเทศเนี่ยคนแต่งเขาก็ได้ดึงแบบเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมในประเทศนั้นๆน่ะออกมาเต็มเลยนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะเจอศัตรูเก่งขนาดไหนนะคะซากุระโยเขาก็มีจิตใจที่แข็งแกร่งเข้มแข็งมากนะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าไปถึงรอบสุดท้ายของ Shaman Fight ได้นะคะ ก็จะป้ายยาวไปเท่านี้นะคะให้ไปรู้ที่เหลือต่อเองนะคะ ตัวละครที่ชอบนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยก็เราก็ต้องชอบพระเอกถูกป่ะเราก็ต้องชอบอาซากุระโยใช่ไหมคะแต่ว่า อีกตัวละครหนึ่งนะคะที่เด่นไม่แพ้กันเลยนะคะก็คือชื่อ โบคุโตโนะริว โบคุโตเนี่ยแปลว่าไม้ดาบนะคะริวก็คือชื่อของเขานะคะริวไม้ดาบนะก็คือจริงๆเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะเป็นหัวหน้าแก๊งซึ่ง จากเดิมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นชาแมนหรอกแต่ว่าไปไปมาๆเขาก็ได้เป็นชาแมนไปดูเองนะว่าทำไมนะคะเขาอ่ะจะมีคำติดปากคำหนึ่งพูดว่า best place ก็คือ คำว่า best place ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะเขาบอกว่าจงตามหา best place ก็คือเป็นสถานที่ที่เหมาะกับเราสถานที่ที่เราอยู่แล้วจิตใจสงบเป็นสถานที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจนะคะเมื่อเราหาสถานที่นั้นพบแล้วในชีวิตเนี่ยชีวิตเราก็จะพบกับความสุขนั่นเองนะคะเป็นคำที่ครูแบบชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยเขามีทัศนคติที่ดีถึงแม้ว่าเขาจะดู แข็งกร้าวดูเป็นนักเลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีแนวคิดการใช้ชีวิตที่แบบดีมากๆเลยค่ะก็เลยประทับใจตัวละครตัวนี้ค่ะ Best place ของครูอะค่ะ best place เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละ ยุคแต่ละวัยของเราแล้วก็แต่ละสถานการณ์บริบทด้วยเนาะถ้าเป็นตอนมัธยมเนี่ยก็น่าจะเป็นการอยู่โรงเรียนกับเพื่อนๆใช่ไหมบรรยากาศในการอยู่ที่โรงเรียนนะคะหรือว่าตอนอยู่มหาลัยเนี่ยครูก็ไปทำกิจกรรม CU Chorus อย่างเงี้ยครูก็ happy กับการร้องคอรัสตรงนั้นก็น่าจะเป็น best place ของครูในตอนมหาลัยนะคะแล้วก็อย่างตอนนี้ค่ะตอนวัยทำงานเนี่ยก็น่าจะเป็นการสอนหนังสือพวกหนูแล้วก็แบบการเรียนนู่นเรียนนี่เพิ่มคือครูเป็นคนชอบเรียนอะไรไปเรื่อยอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปเย็บผ้าเดี๋ยวก็ไปเรียนร้องเพลงเดี๋ยวก็ไปเรียนเต้นอะไรเงี้ยเป็นความสุขของครูนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อบริบทเปลี่ยนไปนะคะ best place ของทุกคนก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะนะก็ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะว่า best place เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรนะคะก็แนะนำให้ลองดูเรื่อง Shaman King นะคะ ก็อยากจะลองฝากนะคะเรื่อง Shaman King นะคะเป็นอนิเมะอีกเรื่องนึงที่ให้แนวคิดการใช้ชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนลอง อยากชวนทุกคนคิดดูนะคะว่า best place ของทุกคนน่ะคือที่ไหนนะคะว่างๆก็ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่า หลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเลือกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรา ทำเต็มที่แล้วล่ะแต่มันเหมาะกับเราไหมนะคะบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเนาะอยากให้ทุกคนหมั่นกลับมานั่งคุยกับตัวเองสำรวจจิตใจนะคะแล้วก็อยากให้รู้ว่าเราชอบอะไรถนัดอะไรนะคะเราเป็นคนแบบไหนหรอแล้ว เราทำอะไรแล้วมีความสุขที่สุดนะคะอยากให้ทุกคนได้ไปลองคิดเรื่องนี้พร้อมๆกับดูเรื่อง Shaman King
เรื่องที่ครูอยากจะแนะนำนะคะ ให้ทุกคนลองไปดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหนังรักเนาะวัยรุ่นนะคะ เรื่องใหม่ของ Netflix นะคะ ชื่อเรื่องว่า Tall Girl ค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงนะคะ ในโรงเรียนมัธยมเนาะซึ่งเป็นสาววัยรุ่นม.ปลาย ซึ่งเขาเนี่ยอยากมีชีวิตแบบปกติแบบเหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะคะ แต่ว่าเขากลับมีความผิดปกติทางร่างกาย คือว่าเขาเนี่ยตัวสูงเกินไปสูงกว่าเพื่อนนะคะ จนทำให้ผู้หญิงคนนี้โดนล้อนะคะ จากเพื่อนมาตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ แล้วพอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย เธอก็อยากจะมีความรักเนาะแล้วก็อยากจะมีแฟนที่ตัวสูงกว่าเธอ ด้วยความที่เธอมีปัญหาเรื่องของ ร่างกายที่สูงมาก ก็คือจะมีผู้ชายอีกคนนึงซึ่งตัวเตี้ยกว่าก็ตามจีบเธอ เธอก็จะไม่สนใจเลยนะคะ เพราะว่าเธออยากจะมีแฟนที่สูงกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาจากสวีเดนนะคะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเรียนที่โรงเรียนเธอ ซึ่งเป็นผู้ชายที่หล่อแล้วก็สูงกว่าทำให้ผู้หญิงคนนี้รู้สึกชอบเนาะด้วยรูปลักษณ์ภายนอกหน้าตาเงี้ย ก็คือเป็นสเปคของเธอเลยนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ผู้ชายคนนี้หล่อเนาะก็จะมีผู้หญิงมาชอบเยอะ ก็จะมีแบบดาวโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเธอก็ต้องรับมือกับคู่แข่งที่เป็นดาวโรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคอยแกล้งเธอแล้วก็คอยเหมือนกันท่าว่าแบบอ่ะไม่ให้มายุ่งกับผู้ชายคนนี้ ก็เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้ก็จะต้อง พิสูจน์ตัวเอง แต่ก็เดี๋ยวให้ทุกคนลองไปดูว่าเขาจะต้องทำตัวยังไงบ้างนะคะ เพื่อให้ชนะใจผู้ชายคนนั้น ค่ะ พูดถึงแง่คิดที่ได้จากหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่องแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการยอมรับตัวเองเนาะแล้วก็มีความสุขกับมันนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่านางเอกเนี่ยเขาจะอยู่กับส่วนสูงที่เธอไม่ต้องการมาตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่มีความสามารถพิเศษเนาะเพราะว่ากลัวว่าจะถูกมองว่าเธอเนี่ยทำอะไร เก่งแล้วโดดเด่นทำให้ตัวเองเป็นมีปมนะคะในใจเนาะแต่ว่าเธอก็สามารถอยู่กับมันได้นะคะ ถึงแม้ความสูงเนี่ยจะเป็นปมของเธอวันหนึ่งเธอก็คือยอมรับตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความสุขที่จะอยู่กับมัน ตอนนี้นะคะ เรื่องนี้ก็ดูได้ที่ใน Netflix นะคะ ก็ทุกคนก็ search คำว่า Tall Girl ก็ขึ้นเลยดูได้เลยนะคะ อันนี้มีทั้งภาคไทยแล้วก็มีทั้งภาษาอังกฤษนะคะ